รั่วเมื่อไหร่จึงควรทำผ่าตัดเมษายน สองพันสิบแปด บาย แซนชัยหยดซิลโรคลิ้นหัวใจรั่วควรทำการผ่าตัดเมื่อรูรั่วมีขนาดเท่าไรคะ ตอบครับ นี่เป็นจดหมายสั้นที่สุดที่ผมเคยได้รับมา ปกติถ้าถามสั้นเกินไปผมไม่ตอบ เพราะกลัวเดาวัตถุประสงค์ของผู้ถามผิดแล้วตอบผิดวัตถุประสงค์ของผู้ถาม แต่ผมตอบจดหมายของคุณเพราะสาระของคำถามมีความลุ่มลึกที่แม้แต่แพทย์โรคหัวใจเองก็ยังอาจจะตีไม่แตกว่าเมื่อไหร่ควรจะทำผ่าตัดหัวใจในผู้ป่วยลิ้นหัวใจรั่ว คำตอบของจดหมายวันนี้จะเป็นเรื่องเชิงเทคนิคหน่อยนะ ท่านที่ไม่อยากปวดหัวกับอะไรลึกๆในทางการแพทย์ก็ไม่ต้องอ่านก็ได้ ก่อนจะตอบคำถามต้องแจงนิดหน่อยว่าลิ้นหัวใจของคนเรามีสี่ลิ้นนะ แล้วลิ้นไหนที่มันรั่วกันละ แม่คุณ สี่ลิ้นที่ว่านี้หากเราไล่ตามการไหลของกระแสเลือด เมื่อหัวใจคลายตัวเลือดดำจะไหลกลับเข้าหัวใจมันจะเข้าไปในหัวใจห้องบนขวา อาร์ เอ ก่อนแล้วผ่านลิ้นหัวใจลิ้นแรกก็คือลิ้นไตรคัสปิด ทริกูสปิดวาล์ว ซึ่งกั้นอยู่ระหว่างหัวใจห้องบนขวากับห้องล่างขวา อาร์ วี เมื่อเลือดลงไปถึงห้องล่างขวาจนเต็มห้องแล้ว ก็จะเป็นจังหวะที่หัวใจบีบตัวไล่เลือดผ่านออกไปทาง ลิ้นที่สองก็คือลิ้นพัลโมนิก pulmonic valve ซึ่งกั้นระหว่างหัวใจห้องล่างขวากับหลอดเลือดแดงใหญ่ไปปอด pulmonary artery เลือดที่ถูกไล่ออกไปทางปอดก็จะถูกรีดผ่านหลอดเลือดฝอยที่ปอดเพื่อเอาคาร์บอนไดออกไซด์ไปปล่อยให้ถุงลมที่ปอดและรับเอาออกซิเจนมา จากเลือดดำก็กลายเป็นเลือดแดงที่ตรงนี้ แล้วก็ไหลต่อไปเข้าหัวใจห้องบนซ้าย แอล เอ เมื่อเลือดเต็มห้องบนซ้ายแล้วก็เป็นจังหวะที่หัวใจคลายตัวเลือดจากห้องบนซ้ายเลือดจะไหลผ่าน ลิ้นที่สามคือลิ้นไมทรัล มิทรัล วาล์ว ซึ่งกั้นระหว่างห้องบนซ้ายกับห้องล่างซ้าย เมื่อลงไปเต็มห้องล่างซ้ายแล้วก็เป็นจังหวะที่หัวใจบีบตัวอีกครั้ง คราวนี้เลือดจะวิ่งหัวใจห้องล่างซ้ายผ่าน ลิ้นที่สี่คือลิ้นเอออติก ออติกวาล์ว ออกไปสู่หลอดเลือดแดงใหญ่ไปเลี้ยงร่างกาย ออต้า เนื่องจากคุณไม่ได้ให้ผลการตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียง เอ็กโค มาผมจะเดาเอาว่าคุณมีปัญหาลิ้นหัวใจไมทรัลรั่ว เพราะมันเป็นลิ้นที่รั่วบ่อยที่สุด แต่ถ้าผมเดาผิดก็จบข่าวเพราะแม้ลิ้นหัวใจแต่ละลิ้นจะรั่วได้เหมือนกัน แต่วิธีรักษาแต่ละลิ้นมันไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ถามว่าลิ้นหัวใจไมทรัลรั่วกี่เซนจึงจะต้องผ่าตัดซ่อมหรือเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ตอบว่าการประเมินความรุนแรงของโรคลิ้นหัวใจรั่ว มันไม่ได้ง่ายแค่วัดเส้นผ่าศูนย์กลางของพื้นที่ที่ลิ้นหัวใจปิดไม่สนิท รั่ว ว่ามีพื้นที่กี่ตารางเซน หรือว่าดูกระแสเลือดที่รั่วว่ามากหรือน้อยแล้วตัดสินใจกันตรงนั้นได้เลย เปล่าเปล่า มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นดอกครับ เพราะงานวิจัยการดำเนินของโรคตามธรรมชาติของลิ้นหัวใจรั่วพบว่าอนาคตของผู้ป่วยโรคลิ้นหัวใจรั่วว่าจะอยู่หรือจะไปนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ลิ้นหัวใจรั่วกี่เซน แต่มันอยู่ที่ว่าหัวใจห้องล่างซ้ายได้เสียการทำงานไปแล้วมากน้อยแค่ไหน คนไข้บางคนลิ้นหัวใจรั่วมากบักโกรก แต่ตัวหัวใจยังทำงานดีอยู่แล้วก็เป็นอยู่อย่างนี้ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี คนไข้แบบนี้การผ่าตัดก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเขา ตัวกำหนดว่าจะผ่าหรือไม่ผ่าจึงไปตกที่ผลการตรวจการทำงานของหัวใจห้องล่างซ้าย โดยมีหลักกว้างๆว่าถ้าหัวใจห้องล่างซ้ายยังดีๆอยู่ ก็อย่าไปยุ่งเพราะจะไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่ขณะเดียวกันก็ต้องไม่ปล่อยให้หัวใจห้องล่างซ้ายเสียหายไปมากจนกู่ไม่กลับแล้วค่อยมาคิดผ่าตัด เพราะถึงตอนนั้นก็จะไม่ได้ประโยชน์เช่นกัน เปรียบเหมือนผีที่เขาหามไปถึงป่าช้าแล้ว จะเผาหรือจะฝังก็ได้ผลไม่ต่างกัน วงการแพทย์โรคหัวใจทั่วโลก เอ ซี ซี เอ เอช เอ ได้ตกลงกันว่าการจะทำผ่าตัดให้ถือเอาข้อบ่งชี้ว่าจะทำเมื่อมีการรั่วแบบโจ๋งครึ่มรุนแรงเท่านั้น ซึ่งนิยามคำว่าโจ๋งครึ่มรุนแรงเป็นภาษาแพทย์โดยแยกเป็นสองกรณี คือกรณีที่หนึ่ง คนไข้มีอาการรุนแรงระดับคลาส ไอ ไอ เอ็น วาย เอช เอ ขึ้นไป แปลเป็นไทยว่ามีอาการหอบเหนื่อยระดับที่แค่ออกแรงทำอะไรที่มากกว่าการใช้ชีวิตประจำวันเช่นขึ้นบันไดก็หอบเหนื่อยแล้ว ร่วมกับมีหลักฐานว่ากล้ามเนื้อหัวใจยังดีอยู่ ซึ่งนิยามจากตัวชี้วัดอัตราการบีบตัวของหัวใจห้องล่างซ้าย อี เอฟ ว่ายังสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือรัศมีขอบในของหัวใจห้องล่างซ้าย แอล วี อี ดี ไม่โตเกิน ห้าสิบห้า มิลลิเมตร หมายความว่ายิ่งหัวใจโตยิ่งแย่ โปรดสังเกตเกณฑ์การจะผ่าตัดนี้ให้ดีนะ ไม่ใช่ว่ายิ่งอาการรุนแรงยิ่งต้องรีบผ่าตัดนะ ไม่ใช่เกณฑ์บอกว่าการจะผ่าตัดหัวใจห้องซ้ายยังต้องดีๆอยู่นะถึงจะทำผ่าตัดได้ หากหัวใจห้องซ้ายเหลาเหย่ไปแล้วถึงตอนนั้นผ่าตัดไปก็ไลฟ์บอย หมอผ่าตัดหัวใจคนไหนเซ่อเซ่อซ่าซ่าไปผ่าเข้าก็จะเป็นการเอามือไปซุกอีก คือผ่าไปแล้วคนไข้มีแต่จะแย่เหมือนเดิมกับแย่ลง จะมีข้อยกเว้นก็เฉพาะกรณีที่การรั่วนั้นเกิดจากสายดึงลิ้นหัวใจ คอเดเทนดีไน มันหย่อนยานซึ่งซ่อมแซมได้ง่ายๆ กรณีเช่นนี้จึงจะยอมผ่าตัดให้แม้ว่าหัวใจห้องล่างซ้ายแย่มากแล้ว แม้ในกรณีข้อยกเว้นนี้ผลการผ่าตัดก็ต้องไปลุ้นเอานะว่าหัวใจที่แย่ไปแล้วจะกลับมาหรือไม่ กรณีที่สอง คนไข้ยังไม่ได้มีอาการอะไรเลย แต่ผลการตรวจพบว่าลิ้นหัวใจรั่วบักโกรกมาก ร่วมกับมีหลักฐานว่าหัวใจห้องล่างซ้ายเริ่มมีความเสียหายระดับเล็กน้อยถึงปานกลางแล้ว นิยามว่าวัดการบีบตัว อี เอฟ ได้ไม่เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือวัดเส้นผ่าศูนย์กลางขอบในหัวใจห้องล่างซ้าย แอล วี อี ดี ได้ไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า มิลลิเมตร มันยังมีอีกกรณีหนึ่งนะ จะเรียกว่าเป็นกรณีที่สามก็ได้ คือคนไข้ลิ้นหัวใจรั่วที่หัวใจห้องล่างซ้ายก็ยังดีๆอยู่ ไม่ได้เสียหายอะไรแม้แต่น้อยวัดค่า อี เอฟ และ แอล วี อี ดี ได้ปกติหมด แต่หมอผ่าตัดหัวใจอยากจะผ่า วงการแพทย์ก็ตกลงกันว่าหากหมอผ่าตัดคนไหนมั่นใจว่าการผ่าตัดนั้นจะซ่อมลิ้นที่รั่วให้กลับมาดีได้อย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปกติก็ให้ทำผ่าตัดได้สมัยที่ผมยังหากินผ่าตัดหัวใจอยู่ ผมไม่เคยจับผู้ป่วยกรณีที่สาม นี้ทำผ่าตัดเลยแม้แต่คนเดียว เพราะผมไม่เคยมั่นใจว่าผมจะซ่อมลิ้นหัวใจให้ได้ดีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลิ้นปกติ แต่ตอนนี้คุณเป็นคนไข้หากหมอเขาเสนอว่าจะผ่าตัดคุณด้วยเกณฑ์กรณีที่สามนี้คุณก็ตัดสินใจเอาเองก็แล้วกัน นายแพทย์สันต์ใจยอดสิงห์บรรณานุกรม